ฟังคำตอบสุดต๊าช ฮาย อาภาพรชาตินี้จะไม่มีสามีแล้วหรอ เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่มีเอกลักษณ์โดดเด่นอย่าง ฮาย อาภาพร ที่ไม่ว่าเธอนั้นจะมีผลงานด้านไหนก็มีผลตอบรับที่ดีเกินคาดไปทุกครั้ง ซึ่งจากที่ทราบกันว่าเธอนั้นยังไม่มีสามี ก็ทำเอาหลายคนอดคิดไม่ได้เลยว่า เมื่อไหร่กันนะเธอจะมีข่าวดีให้ทุกคนได้ทราบ ซึ่งล่าสุดเธอได้มาร่วมให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ ตีสิบนั่งพูดคุยกับพิธีกร วิทวัจน์ สุนทรวิเนตร ที่มีบางช่วงบางตอนพิธีกรถามว่าใจคอจะไม่มีสามีแล้วหรอชาตินี้ ฮายก็ได้ตอบกลับทันทีว่าเมื่อสองปีคิดว่าอยากมีลูกเมื่อสองปียังมีคิดมั่งนะยังมีแบบความรู้สึกว่า อุ๊ยอยากมีลูกจังเลยแต่ว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยมันหายไปหมดเลยความคิดไม่มีเลยอะ มีความรู้สึกว่าอยู่คนเดียวแฮปปี้มากกลับกลายเป็นคิดไปอย่างนั้นอีกจะไปไหนก็ได้จะทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องมาแคร์ใครไม่ต้องมารอใครไม่ต้องมาจูนกับใครกลับกลายเป็นอย่างนี้ไปเลยอีกปีหน้าอาจจะคิดก็ได้ อารมณ์คนเรามันไม่นิ่งจริงนะแต่หนูอยากจะบอกกับทุกคนหนูยังมีลูกได้หนูยังอยากมีลูก หนูยังมีเมนอยู่แต่อีกปีหน้าอาจจะเมนหมดต้องรีบแล้วรีบนะรีบเลย หัวเราะแหมแหมพอได้ยินคำตอบนี้อมงไปจ้าแม่ฮาย จะว่าไปอยู่แบบโสดโสดแซบแซบแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนอะ